ครับผมสวัสดีครับสำหรับสไลด์นี้นะครับเราจะมาคุยในเรื่องของการจัดการทุนมนุษย์ด้วย performance Potential นะครับ ซึ่งผมจะใช้ กราฟระฆังคว่ำนะครับเป็นตัวอธิบายนะครับ ในการที่จะวัดคุณภาพของคนของเรานะครับว่ามีผลงานหรือศักยภาพอย่างไรนะครับเราวัดจากอะไรครับความรู้ความสามารถและทักษะในการปฏิบัติงานนะครับซึ่งสามารถซึ่งสามารถแสดงได้ด้วยกราฟดังนี้นะครับผม ก็จะแบ่งเป็นทั้งหมดห้าส่วนนะครับ คนในองค์กรเราจะมีทั้งหมดห้าส่วนนะครับเรามาดูที่ส่วนแรกนะครับส่วนที่หนึ่งนะครับก็คือคนกลุ่ม A นะครับคือเป็นคนกลุ่มน้อยขององค์กรนะครับมีสักประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าองค์กรนั้นสามารถทำงานได้บรรลุเป้าหมายได้นะครับเราวัดยังไงครับก็เหมือนกับคนที่มีคะแนน เก้าสิบหกถึงหนึ่งร้อย คะแนนนะครับอีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่ม B นะครับคนกลุ่ม B นะครับก็เป็นคนที่มีคะแนนประมาณ เก้าสิบเอ็ดถึงเก้าสิบห้า นะครับซึ่งทั้งกลุ่ม A และกลุ่ม B นะครับเป็นบุคคลที่สำคัญสำคัญอย่างไรครับเป็นบุคคลที่จะทำให้ องค์กรนะครับสามารถสร้างกำไรให้กับองค์กรนะครับเพราะมีความรู้ความสามารถมีผลงานและมีศักยภาพที่ดีนะครับกลุ่มต่อมาก็คือกลุ่ม C นะครับ กลุ่ม C นี่ก็คือกลุ่มคนที่มีคะแนนสัก แปดสิบถึงเก้าสิบ คะแนนนะครับถ้าเปรียบกับการสอบนะครับแต่ว่าคนกลุ่ม C เป็นคนกลุ่มใหญ่ขององค์กรนะครับเป็นกลุ่มคนที่ขับเคลื่อนองค์กรนะครับจะเป็นคนที่อยู่กับองค์กรมานานนะครับมีความรักองค์กรมีความเสียสละให้องค์กรนะครับแต่ยังขาดในเรื่องของศักยภาพนะครับคือดึงความรู้ความสามารถยังมาใช้อย่างไม่เต็มที่นะครับคนกลุ่มต่อมาคือกลุ่ม D กลุ่ม D นี่ก็อีกกลุ่มหนึ่งก็เป็นคนที่ต่ำกว่าเกณฑ์นะครับต้องพัฒนาและปรับปรุงและอีกส่วนหนึ่งก็คือกลุ่ม E นะครับ D กับ E นี่ครับเป็นคนกลุ่มไหนครับเป็นคนกลุ่มที่อยู่ในพวกของคุณธรรมก็คืออยู่มาด้วยระบบอาวุโสนะครับมีอายุมากด้วยวัยวุฒิได้รับการยอมรับนะครับอยู่ในองค์กรมานานนะครับแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มของลูกท่านหลานเธอนะครับพวกระบบพึ่งพาหรือระบบอุปถัมภ์นะครับซึ่งคนในสองกลุ่มนี้นะครับทั้ง D และ E นะครับอาจจะเป็นคนที่สามารถสร้างปัญหาให้กับองค์กรได้นะครับ แต่เราก็ยังสามารถพัฒนาให้คนกลุ่มนี้นะครับมาเป็นคนกลุ่ม C และพัฒนาจาก C ไปเป็น B เป็น A ได้นะครับนี่ก็คือเรื่องของการจัดการทุนมนุษย์ด้วย performance and potential นะครับซึ่งนำเสนอไปนะครับแล้วยังมีอีกรูปแบบหนึ่งนะครับที่เราจะสามารถใช้ได้นะครับก็คือที่เรียกว่า performance and potential matrix นะครับก็เป็นการ ใช้กราฟอธิบายนะครับใช้ matrix อธิบายนะครับก็ให้แกนตั้งนะครับเป็น performance คือผลงานนะครับจากต่ำไปสูงแล้วก็แกนนอนนี่เป็น potential นะครับก็คือศักยภาพจากต่ำไปสูงก็คือคนที่มีศักยภาพที่สูงผลงานที่เด่นนะครับกลุ่มกลุ่มนี้ก็จะเป็นสตาร์นะครับและกลุ่มต่อมาคือกลุ่มที่มีผลงานสูงนะครับแต่ศักยภาพในการทำงานยังได้ไม่เต็มที่นะครับก็จะเป็นพวก workhorse นะครับเป็นม้าใช้นะครับในกลุ่มต่อมาก็คือกลุ่มที่เป็นคนกลุ่มใหม่ๆเข้ามาทำงานใหม่ๆมีความคิดเป็นของตัวเองนะครับยังอยู่นอกกฎนอกระเบียบนิดนึงนะครับทำให้มีศักยภาพสูงครับแต่ว่าผลงานยังออกมาได้มาเต็มที่นะครับคนกลุ่มนี้ก็คือ problem child นะครับเด็กเจ้าปัญหานะครับ และกลุ่มสุดท้ายก็คือกลุ่มที่แบบ ศักยภาพก็ต่ำนะครับ ผลงานก็ต่ำนะครับ เปรียบเสมือนกับตอไม้ที่ตายแล้วนะครับ ที่เรียกว่า dead wood นะครับ จะรดน้ำใส่ปุ๋ยอย่างไรก็ไม่ออกดอกออกผลนะครับ นี่ก็คือในเรื่องของคนเรานะครับ แต่ทุกคนก็สามารถพัฒนาได้นะครับ ทีนี้ในกระบวนการของการพัฒนานะครับ เราพัฒนาคนเก่งจัดการคนเก่งอย่างไรครับ เราใช้กระบวนการที่เรียกว่า talent management นะครับในการจัดการ ซึ่งมีทั้งหมด ห้า กระบวนการนะครับ กระบวนการแรกก็คือการจัดการสรรหาคนเก่งนะครับ จะสรรหาจากภายในองค์กรภายนอกองค์กรนะครับ แล้วก็ อันที่สองคือคัดเลือกคนเก่ง จะคัดเลือกยังไงครับ ก็ใช้วิธีการสอบแข่งขัน สอบบรรจุ คัดเลือกหรือการเขียนวิสัยทัศน์ หรือเอาบุคคลที่มีความรู้ความสามารถจากองค์กรอื่นนะครับ เข้ามาในองค์กรเรานะครับ อันที่สามคือพัฒนาคนเก่งก็คือการให้การอบรม การศึกษา การสัมมนา การดูงานต่างๆนะครับ การโคชชิ่งนะครับ นี่ก็คือการพัฒนาคนเก่งนะครับ และส่วนที่สี่ก็คือการบริหารคนเก่งก็คือการการบริหารคนเก่งเนี่ยคนเก่งเขาจะมีความรู้ความสามารถ เราต้องเปิดโอกาสให้เขาได้แสดงความรู้ความสามารถนะครับ ใช้ความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ในการทำงานอย่างเต็มที่นะครับ และตัวสุดท้าย